สวัสดีครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่ม ในส่วนของโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ โปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี่ย เป็นโปรแกรมที่เราใช้สำหรับ ทำงานนะครับเพื่อนำเสนอ นะลักษณะของการทำงานนำเสนอเนี่ยในอดีตนะฮะในอดีตเนี่ยเรามีการถ่ายภาพนะครับ นะ ถ่ายภาพแล้วก็เอาฟิล์มเอาฟิล์มนั้นเนี่ยไปล้าง เป็นแบบสไลด์ นะถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยนะเอาฟิล์มไปล้างแล้วก็ทำเป็นสไลด์แผ่นสไลด์หนึ่งแผ่นเนี่ย <coughs> จะเป็นภาพหนึ่งภาพ แล้วก็มีกรอบ นะกรอบเป็นกรอบพลาสติก นะครับเท่ากับขนาดประมาณสัก หนึ่งนิ้วกว่าๆนะหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วกว่าๆคูณหนึ่งนิ้วกว่าๆประมาณนี้ฮะเป็นแผ่นสไลด์หนึ่งแผ่น นะทีนี้ในการทำสไลด์ในอดีตเนี่ย เราต้องถ่ายรูป นะครับถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องเอาไป ล้างแล้วก็ทำเป็นสไลด์ทีนี้พอทำเป็นสไลด์เรียบร้อยมันก็ต้องมีเครื่องฉายสไลด์อีก นะต้องมีการควบคุมต้องมีการกดปุ่มต้องมีบรรยายมีอะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นใน คอมพิวเตอร์เองเนี่ย ก็เห็นว่าการที่เราทำแบบนั้น นะหนึ่งมันเป็นการสิ้นเปลือง นะการไป ใช้ฟิล์มถ่ายรูปถ่ายเสร็จแล้วไปล้างเพื่ออัดเป็นสไลด์ นะ บริษัท Microsoft ก็เลยคิด นะที่จะทำโปรแกรม Microsoft PowerPoint ขึ้นมานะโดยสามารถใช้ได้ทั้งตัวอักษร รูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว นะครับ แล้วก็แสดงข้อมูลในรูปของตาราง แผนภูมิอะไรต่างๆได้ด้วย เพราะฉะนั้นในข้อดีของ Microsoft PowerPoint เนี่ย ก็ทำให้วงการการถ่ายรูปนะฮะกล้องถ่ายรูปต่างๆพวกนี้แล้วก็ฟิล์มสไลด์ต่างๆเนี่ยก็ได้ หายไป นะก็เริ่มตกยุคตกสมัย ดังนั้นคนก็หันมาใช้ Microsoft PowerPoint กันมากขึ้น นะ ใน Microsoft PowerPoint เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ สมัยนู้นเลยฮะปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะฮะ นะที่ Windows เริ่มมีการพัฒนาขึ้นมานะแล้วก็ Microsoft PowerPoint ก็มีการพัฒนาขึ้นมานะ ปัจจุบันนี้เป็น Microsoft PowerPoint เนี่ยมันมีอยู่หลายเวอร์ชันนะครับหลายเวอร์ชัน นะตั้งแต่ เอาใกล้ๆตัวเราเนี่ยตั้งแต่เวอร์ชัน สองพันสาม นะ สองพันเจ็ด สองพันสิบ สองพันสิบสาม สองพันสิบหก สองพันสิบเก้า นะส่วนถ้าเป็น Microsoft ที่เป็น สามหกห้า อันนั้นจะใช้สำหรับออนไลน์ นะออนไลน์ก็หมายความว่าสามารถใช้งานได้ทุกที่ นะขอให้มีอินเทอร์เน็ต นะครับแต่ในการเรียนการสอนครั้งนี้เนี่ย ผมจะใช้ Microsoft PowerPoint ที่ไม่ได้เป็นแบบออนไลน์นะครับก็คือเราจะติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา นะ ใน Microsoft PowerPoint ที่เราใช้งานเนี่ย ตอนนี้นะครับ เวอร์ชั่นที่ ล่าสุดนะแล้วยังยัง ไม่ได้มีออกมาขายใหม่ก็คือเป็นเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า นะครับใน Microsoft Office สองพันสิบเก้า ก็จะมีทั้ง ผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Microsoft ที่เกี่ยวกับ กับการ ทำงาน นะในสำนักงานทั้งหมด นะก็จะมี Microsoft Word Excel PowerPoint Microsoft Access นะ Microsoft Publisher อะไรต่างๆพวกนี้ฮะก็มีเยอะแยะ นี้ในส่วนของ Microsoft PowerPoint ที่เราใช้งานเนี่ย เมื่อเราติดตั้งลงไปในคอมพิวเตอร์แล้ว การเรียกโปรแกรม Microsoft PowerPoint ขึ้นมานะ ทำได้ง่ายๆนะครับกดปุ่ม Windows
Start window.
และพิมพ์คำว่า PowerPoint นะ P O W E R
PowerPoint.
นะถ้าถ้าเราเคยเรียก
F. Press right to switch preview one of one level one.
ถ้าเราเคยเรียกใช้ Microsoft PowerPoint ขึ้นมาแล้วเนี่ย นะตัวระบบปฏิบัติการ Windows นะครับจะจำนะจะจำว่าเป็นโปรแกรมไหนที่เราเคย เรียกใช้งานแล้วก็ใช้งานล่าสุด นะแล้วก็เป็นโปรแกรมที่เราเรียกใช้บ่อยเนี่ย ทีนี้พอผมกดตัว P ตัวเดียวมันจะขึ้น Microsoft PowerPoint ขึ้นมาให้ นะครับงั้นก็ Enter ครับเพื่อเปิด
กำลังเปิด
PowerPoint.
ใหม่กราวทิ้งใหม่กราวทิ้งเดนดิส
ทีนี้ตั้งแต่เวอร์ชัน สองพันสิบสาม เป็นต้นมาเนี่ย สองพันสิบสาม สองพันสิบหก สองพันสิบเก้า นะครับ เวลาเราเปิด ไม่ว่าจะเป็น Word Excel หรือ PowerPoint นะครับ ตัว Microsoft Office เนี่ยมันจะมี ธีมต่างๆให้เราเลือกด้วย ว่าเราจะเลือกใช้ธีมแบบไหนซึ่ง ในกรณีที่เรา จะทำงานเพื่อนำเสนอหรือต่างๆเนี่ยผมแนะนำว่าควรควรเป็นธีมแบบว่างเปล่า นะอย่างตรงนี้ฮะให้ดูครับว่ามันอยู่ที่งานนำเสนอเปล่า
งานนำเสนอเปล่าดีไซน์ให้โฟกัสงานนำเสนอเปล่าอดอเด็ก เอหนึ่ง
นะครับ พอเป็นงานนำเสนอเปล่าก็ enter เลย
Slide one, slide view.
ภาษาอังกฤษ วงเล็บเปิดสหรัฐอเมริกาวงเล็บปิด
นะครับพอเราเปิดเอกสาร Microsoft PowerPoint ขึ้นมาเนี่ย อันดับแรกที่เราจะให้เรียนรู้กันก่อนก็คือ ในส่วนของเมนูบาร์ นะครับเมนูบาร์ของ PowerPoint เนี่ย จะมีเป็นแบบริบบอนนะครับ คือกดปุ่ม alternate
แท็บ
Ribbon tab control expanded.
หน้าแรกแท็บ selected all รอเรือสอง of สี่เอ็ด
นะก็จะเป็นเมนูที่เป็นหน้าแรก
แทรกแท็บ selected all แอร์ สาม of สี่เอ็ด
พอกดลูกศรขวาไปก็จะเป็นแทรกนะครับ
ออกแบบแท็บ selected all ออ่างสี่ of สี่เอ็ด
แล้วก็มีออกแบบ
การเปลี่ยนแท็บ selected all ยอยักษ์ห้า of สี่เอ็ด
แล้วมีการเปลี่ยน
ภาพเคลื่อนไหวแท็บ selected all พอพานหก of สี่เอ็ด
มีภาพเคลื่อนไหว
การนำเสนอสไลด์แท็บ selected all สอเสือบอใบไม้เจ็ด of สี่เอ็ด
มีการนำเสนอ
รีวิวแท็บ selected all วอแหวนแปด of สี่เอ็ด มุมมองแท็บ selected all งองูเก้า of สี่เอ็ด
Math player tab selected Alt.
ชอช้างสิบ of สี่เอ็ด วิธีใช้แท็บ selected all
E eleven of eleven.
ทีนี้ แต่ละท่านอาจจะมี ตรงริบบอนเนี่ยอาจจะมีไม่เหมือนกัน นะเพราะอันนี้ผมติดตั้งตัว Math Player ลงไปมันก็เลยมีปรากฏขึ้นมาอยู่บนเมนูบาร์
Math player tab selected Alt.
ชอช้างสิบ
นะมันเลยมีปรากฏขึ้นมานะครับแต่บางท่านอาจจะไม่มีนะไม่มีปัญหา
วิธีใช้แท็บ selected all
แต่ขอให้ดูหลักๆนะ
E eleven, edit blank. Blank, blank, blank.
หลักๆเนี่ย จะมีเมนูที่เป็น หน้าแรก
Slide one, sl-
แท็บ
Ribbon tab control expanded.
วิธีใช้แท็บ
Math player tab.
มุมมองแท็บ select รีวิวแท็บสิบการนำเสนอ ภาพ การเปลี่ยนแท็บสิบออกแบบแทรกแท็บ selected all หน้าแรกแท็บ selected all รอเรือสอง of สี่เอ็ด
นะเมนูหลักๆจะเป็นหน้าแรกนะครับเป็นแทรก
แทรกแท็บออกแบบแท็บสี่
ออกแบบ
การเปลี่ยนแท็บ selected
การเปลี่ยน นะซึ่งเราจะใช้กันอยู่ประมาณสัก สามสี่ หมวดนะ สามสี่ หมวดนะเวลาเราทำงาน PowerPoint
ออกแบบแทรกแท็บสิบหน้าแรกแท็บ selected all
แล้วก็อีกหมวดหนึ่งก็คือถ้า เราใช้ลูกศรซ้ายมันจะไปที่ไฟล์
แท็บไฟล์ button all ดอเด็กหนึ่ง of สี่เอ็ด
นะในไฟล์เนี้ยเราก็ไป ดูก็จะเป็นที่เกี่ยวข้องกับไฟล์ทั้งหมด
ไฟล์เปิดเปิด all บันทึกบันทึก all ดอเด็ก
นี่ใช้ลูกศรลงนะครับ
นอบันทึกเป็นบันทึกเป็นออพิมพ์พิมพ์ all ดอเด็กแชร์แชร์ all ดอเด็กส่งออกส่งออก all ดอเด็กปิดปิด all ดอเด็กบัญชีบัญชี all ดอเด็ก คำติชมคำติชม all ดอเด็กตัวเลือกตัวเลือก all ดอเด็กตัดข้อมูลข้อมูล all ดอเด็ก ใหม่กราวทิ้งใหม่กราวทิ้งเด่นดิส อ้างอิงสถานการณ์ปักหมุดโคลอนถอดเฟรมสถานการณ์ปักหมุดเหลี่ยมเพชรสถานการณ์ปักหมุดโคลยินดีต้อนรับสู่ PowerPoint สถานการณ์ปักหมุดโคลเบอร์ลิงสถานการณ์ปักหมุดออร์แกนิกสถานการณ์ไอคอนสถานการณ์ปักหมุดโคลอนของบุตร
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ menu bar เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ ribbon
Slide one, slide view.
นะ เวลาเราใช้งาน ribbon เนี่ย
แท็บ
Ribbon tab control expanded.
แทรกแท็บ Selected All
ผมจะให้ดูนะฮะถ้าเวลาเราไป
หน้าแรกแท็บ Selected All
สมมุติไปที่แทรก
แทรกแท็บ Selected
นะและเราจะหาเมนูคำสั่งของแทรกเนี่ยพอใช้ลูกศรลงนะครับ
แทรกกราวทิ้งสไลด์กราวทิ้งสไลด์ใหม่ split button โคและเพิ่มสไลด์ลงในงานนำเสนอของคุณ All R I ไม้วน
นะ พอเราใช้ลูกศรลงมันก็จะเปิดให้เห็น ว่าใน หมวดแทรกเนี่ยมีอะไรบ้าง นะ ทีนี้ ลักษณะของริบบอนเนี่ยมันจะต่างจาก menu bar ในอดีตนะ ถ้าเราใช้ลูกศรลงอีกฮะ เราจะได้ยินเสียงนี้ ตรึงเนี่ยก็คือ มัน ไม่มีแล้วมันไม่มันไม่ได้แสดงเรียงจากบนลงล่างมานะครับ ริบบอนเนี่ย ในเมนูคำสั่งแต่ละริบบอนนะครับมันจะเรียงจากซ้ายไปขวา หรือขวาไปซ้ายนะมันจะเรียงตามแนวนอนนะพูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานริบบอนหนึ่งแล้วนะฮะเข้าไปที่หมวดหนึ่งแล้วใช้ลูกศรลงเพื่อเปิดเมนูมันแล้วนะครับ เราอาจจะใช้ลูกศรขวาก็ได้ หรือใช้ปุ่มแท็บก็ได้ นะถ้าใช้ลูกศรขวา
ตารางกราฟทิ้งตารางโคและตารางเป็นวิธีที่ดีมากในการจัดระเบียบข้อมูลในเอกสารของคุณ O R R
ก็จะมีคำสั่งในการแทรกต่างๆอันนี้แทรกตาราง
รูปภาพกราฟทิ้งรูปภาพ button แทรกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของคุณหรือคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นที่คุณเชื่อมต่ออยู่ O R พอสำเภา
อันนี้ก็เป็นแทรกรูปภาพ
รูปภาพออนไลน์ button ค้นหาและแทรกรูปภาพจากแหล่งออนไลน์ต่างๆ O R ปปลา
อันนี้รูปภาพจากแหล่งออนไลน์
Screenshot โคและเพิ่ม snapshot ของหน้าต่างใดๆที่เปิดอยู่บนเดสก์ท็อปลงในเอกสารของคุณอย่างรวดเร็ว O R กไก่หนึ่ง อันบังรูป split button โคและสร้างงานนำเสนอที่สวยงามสำหรับคอลเลกชันภาพถ่ายที่คุณชื่นชอบ O R ลอลิงหนึ่งภาพประกอบกราฟทิ้งรูปร่างโคและแทรกรูปร่างสำเร็จรูปเช่นวงกลมสี่เหลี่ยมและลูกศร O R เจ็ด ไอคอน button แทรกไอคอนเพื่อสื่อสารเป็นภาพโดยใช้สัญลักษณ์ Alt L
Z I.
โมเดล สาม ดี split button collapse แทรกโมเดลสามมิติ
เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่า
ที่สามารถหมุนเพื่อดูได้จากมุมมองที่แตกต่างกัน
คำสั่ง
Alt L
คำสั่งในริบบอนเนี่ยคือถ้าเราใช้ ลูกศรขวาหรือใช้ปุ่มแท็บก็ได้ นะมันก็จะเรียงไปทีละคำสั่ง
Smart art.
นะอันนี้ผมใช้ปุ่มแท็บบ้าง
button แทรกกราฟิก smart แผนภูมิ button ทำให้ค้น
มีแผนภูมิ
Adding grouping.
Add in button ค้น
มี add in
Add in ของฉัน split button กราวพิงการซูม collapse การซูมลิง split button unavailable การกระทำ button อันข้อคิดเห็นกราวพิงข้อความกราวพิงหัวกระดาษและท้ายกระดาษ บัตรอักษรสิงโคและเพิ่มลวดลายวิจิตรให้กับเอกสารของวันที่และเวลา button หมายเลขสไลด์ button ใส่หมายเลขสไลด์วัตถุ button วัตถุกับสัญลักษณ์กราวพิงสมการ split บัตสัญลักษณ์ button unavailable เพิ่มสัญลักษณ์ที่ไม่มีอยู่บนคีย์บอร์ดของคุณเลือกจากตัวเลือกต่างๆรวมทั้งสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์สกุลเงินและสัญลักษณ์ลิขสิทธิ์ Alt L
ครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ คำสั่งบน เมนูบาร์ที่เป็นแบบริบบอนเนี่ย เรา ไปถึงหมวดคำสั่งนั้นแล้วนะครับใช้ลูกศรลงเพื่อเปิดหมวดคำสั่งนั้นมาก่อน แล้วเราจะใช้ลูกศรขวาก็ได้หรือใช้ปุ่มแท็บก็ได้นะครับ มันก็จะไปทีละคำสั่ง นะทีละคำสั่ง นะ เนื่องจาก เอ็น วี ดี เอ เนี่ยมันจะไม่เหมือนโปรแกรม JAWS for Windows นะฮะ JAWS for Windows มันจะมีการสร้าง Virtual Ribbon นะเป็น Ribbon เสมือน นะลักษณะพอเป็น Virtual Ribbon แล้วเนี่ย มันจะจัดกรุ๊ปคำสั่งต่างๆ ทำให้การแสดงคำสั่งเนี่ย มันจะเรียงจากบนลงล่างมานะเราสามารถใช้ลูกศรลงเนี่ยไปหาทีละหมวดหรือทีละคำสั่งได้ นะแต่ เอ็น วี ดี เอ ไม่มีเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ริบบอนเราจำเป็นต้องใช้แบบคนตาดีปกติ นะอันนี้เป็นเมนูบนริบบอนนะครับ
Slide one, slide view.
อันที่สองที่จะให้รู้จักเนี่ยคือ เราใช้ปุ่ม เอฟ หก นะ เอฟ หก เนี่ย จะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับการเคลื่อนที่นะฮะ ไปยังส่วนต่างๆของ หน้าต่าง Microsoft PowerPoint นะเพราะปกติเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นอยู่ในพื้นที่นี้จะมีอยู่แค่สองส่วนนะฮะ
Center title placeholder shape.
เนี่ยถ้าผมกดปุ่มแท็บเนี่ยจะเป็น Center Title
Subtitle placeholder shape.
Subtitle
Center title placeholder shape.
เนี่ยมีอยู่สองส่วนแค่นั้นเองก็คือ Center Title กับ
Subtitle placeholder shape.
Subtitle เพราะว่าตรงนี้เราอยู่ในส่วนของการ หน้า หน้าที่เราเรียกว่าสไลด์นะครับหรือภาพนิ่ง นะเราจะสามารถใส่ข้อมูลอะไรต่างๆลงไปในนี้ได้ นะแต่ยังมีส่วนประกอบ อื่นๆที่อยู่ บนหน้าต่างโปรแกรม Microsoft PowerPoint อีก นะซึ่งส่วนนั้นเนี่ยส่วนอื่นๆนะฮะเราจะไปแต่ละส่วนได้ด้วยการกดปุ่ม เอฟ หก นะฮะกด เอฟ หก ครั้งหนึ่ง
Pane.
แถบสถานะ status bar ภาษาอังกฤษ วงเล็บเปิดสหรัฐอเมริกาวงเล็บปิด button ภาษา
นะ อันนี้คือ Status Bar
บันทึกย่อ button บันทึกย่อ อากติ toggle button press สร้างและแก้ไขสไลด์ในงานนำเสนอของคุณพีภาพทำงานกับรูปขนาดย่อของสไลด์ในบานหน้าต่างหนึ่งและแก้ไขสไลด์ปัจจุบันในอีกบานหน้าตัวเรียงลำดับสไลด์ toggle button not press ดูมุมมองการอ่าน toggle button not press เล่นการนำเสนอการนำเสนอสไลด์
นี่ผมใช้ลูกศรขวานะครับ
toggle ย่อ button ย่อขยาย button ย่อแทรกขยายย่อแทรกขยายภาษาอังกฤษวงเล็บเปิดสหรัฐ
อันนี้ก็คือ status bar นะครับเป็นส่วนประกอบที่อยู่ ด้านล่างนะครับด้านล่างๆของหน้าต่างโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะถ้าเรากด เอฟ หก อีกครั้งหนึ่ง
Pane.
แท็บ
Ribbon tab control expanded.
นะมัน
แทรกแท็บ Selected all Air สาม
มันมันก็กลับไปที่
off สี่สอง
ribbon นะกลับไปที่ ribbon นะครับก็คือที่เมนูบาร์ กด เอฟ หก อีกครั้งหนึ่ง
Thumbnails. Slide one one of one.
นะตรงนี้ฮะมันจะเป็นส่วนที่เราเรียกว่าสไลด์ thumbnail นะอันนี้จะเป็นสไลด์ที่เป็น รูปเล็กๆนะครับ เล็กๆ thumbnail ถ้าเราลองคิดดูอะ nail แปลว่าเล็บใช่ไหม thumbnail ก็คือหัว thumb ก็คือหัวหัวแม่มือ นะก็จะเป็นไอคอนที่มีขนาดประมาณนี้ฮะเล็บหัวแม่มือเราฮะ หัวแม่โป้งเราอะนะเพราะฉะนั้นสไลด์ thumbnail เนี่ยก็จะเป็น ในส่วนที่โชว์นะแสดงให้เห็นว่า จะมีสไลด์ ถ้าเราทำไว้สมมุติสิบสไลด์เนี่ยมันก็จะเป็นสไลด์เล็กๆแบบนี้นะครับ นะจัดเรียงกันมาสิบสไลด์ นะตอนนี้เรามีอยู่สไลด์เดียว
Slide one one of one.
นะมันเลยอ่านสไลด์ one one of one แล้วก็เรายังไม่ได้พิมพ์ชื่ออะไรลงไปในสไลด์ นะครับ ซึ่งสไลด์ thumbnail เนี่ยตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับเวลาเราจะจัดการ สไลด์ นะอย่างเช่นเราจะมีการ copy นะ copy สไลด์หน้าหนึ่งเนี่ยเอาไปใส่ อีกเอ่อแทรกนะ copy หน้านี้เนี่ยเอาไปแทรก นะในสไลด์หน้าหน้าอื่นๆอีก นะเราต้องมาจัดการในสไลด์ thumbnail นะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียน ใน วันต่อๆไปนะฮะจะมีสอน
Slide one, slide view.
นะตรงนี้ก็กลับมาที่ slide one slide view นะถ้าถ้าอยู่ที่ตรง slide view เนี่ยหมายความว่าตัวแถบ cursor เนี่ยมันจะกลับมาอยู่ที่ พื้นที่ที่เราจะ เป็นส่วนของภาพนิ่งหรือสไลด์นะครับที่เราจะพิมพ์หรือว่าใส่ข้อมูลลงไปได้ นะอันนี้ให้รู้จักสองอย่างนี้ก่อน ก็คือมี virtual ribbon นะครับ เอ่อโทษทีเป็น ribbon นะฮะ กับในส่วนของการไปยังส่วนต่างๆของ หน้าต่าง โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะฮะใช้ เอฟ หก นะครับในการเคลื่อนที่ไปยังส่วนต่างๆ ทีนี้เมื่อเราเปิด Microsoft PowerPoint ขึ้นมาเนี่ย ตัวโปรแกรม Microsoft PowerPoint หน้าแรกที่ มีให้เราเลย มันจะเป็นหน้าที่เป็นเรียกว่าสไลด์ ที่มี Layout นะฮะ Layout เป็นแบบ ชื่อเรื่อง
Center title placeholder shape.
นะจะมี Center Title
Subtitle placeholder shape.
แล้วก็ Subtitle นะมีอยู่สองส่วน
Center title placeholder shape.
นะเพราะเวลาเราทำงานนำเสนอเนี่ย สไลด์หน้าแรกฮะจะเป็นสไลด์ที่ บอกว่า เราจะนำเสนอหัวข้ออะไร นะเพราะฉะนั้นในส่วนของ Center Title เนี่ย เราควรใส่ชื่อเรื่องนะฮะ ชื่อเรื่องที่เราจะนำเสนอ ส่วน Subtitle
Subtitle placeholder shape.
ตรงนี้นะฮะ Subtitle เนี่ย ส่วนใหญ่นะฮะเราจะใช้สำหรับ การใส่ชื่อ นะชื่อผู้นำเสนอ แล้วก็หน่วยงาน นะถ้าเรานำเสนอกันหลายคนหลายท่าน ก็ตรง Subtitle เนี่ยก็สามารถ ใส่ จำนวนหลายๆท่านได้เลย นะแล้วก็ใส่ชื่อหน่วยงานชื่อองค์กรไป นะครับ ผมจะให้ดูว่า ในสไลด์ที่เป็น
Center title placeholder shape.
Center Title เนี่ย เวลาเราจะเข้าไปพิมพ์นะครับกดปุ่ม Enter
Edit multi-line blank.
มันจะอ่านว่า edit multi-line blank นะต้อง enter ไปก่อนนะครับ ถึงจะเริ่มพิมพ์ข้อความลงไปได้ นะทีนี้ผม
Thai left paren Thailand right paren Thai Kedmani.
อ่าถ้าผมพิมพ์ว่า
กออารอรือไอมาชอโทโอปรอแอกรอมอมา
Space English M I C R O F O F T space P O D E R P O I N T space
รอเอวอมกมาบอใบโอปรอแอกรมอเออาร์นจออาพออาพอฮา
Space English N V D A
ผมพิมพ์ คำว่า
Thai left.
PowerPoint ร่วมกับโปรแกรมการใช้โปรแกรม Microsoft ภาษาอังกฤษ PowerPoint ร่วมกับโปรแกรมอ่านจอภาพ
นะก็คือพิมพ์คำว่าการใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint ร่วมกับโปรแกรมอ่านจอภาพ
N V D A.
เอ็น วี ดีเอ
ภาษาอังกฤษวงเล็บเปิดสหรัฐอเมริกา
นะถ้าเราพิมพ์ชื่อเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กด Escape ออกมา
Center Title Placeholder Shape การใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint ร่วมกับโปรแกรมอ่านจอภาพ เอ็น ด้า
นะแล้วจากนั้นครับแท็บมาอีกทีที่ Subtitle
Subtitle placeholder shape.
ภาษา
นะ Subtitle เนี่ยส่วนใหญ่เราจะใส่เป็นชื่อผู้นำเสนอ แล้วก็เป็นชื่อหน่วยงานหรือองค์กร
Edit multi-line blank.
จะพิมพ์ก็กด Enter เข้าไป แล้วก็พิมพ์
เอจอนอชอไม้ยอเอดอชอช้าง
ผมพิมพ์นะฮะ เจนชัยเดช
ภาษาอังกฤษวงเล็บ
นะ Enter เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่ได้
วออิทยออาดอไม้ยอรออาชอสอเสืออุดออา
Space.
มอขออาวออิทยออาดอไม้ยอยะมอขออิดอดอลิง
วิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลนะพิมพ์เสร็จ Escape ออกมา
Subtitle Placeholder Shape เจนชัยเดชวิทยาลัยราชสุดา มหาวิทยาลัยมหิดล
นะเราจะไปสามารถสลับดูระหว่าง Center Title นะฮะ
Center Title Placeholder Shape การใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint ร่วมกับโปรแกรมอ่านจอภาพ เอ็น ด้า
นะหรือหรือแท็บอีกทีเข้าไปที่ Subtitle
Subtitle Placeholder Shape เจนชัยเดชวิทยาลัยราชสุดา มหาวิทยาลัยมหิดล
นะครับ อันนี้เป็นสไลด์หน้าแรกเลยที่เราจำเป็นต้องทำนะจำเป็นต้องทำเพราะว่าในส่วนของการนำเสนอเนี่ยสไลด์หน้าแรกเป็นสไลด์ที่สำคัญนะครับนะว่าผู้นำเสนอเนี่ยจะนำเสนอในหัวข้ออะไรนะนำเสนอโดยใครจากหน่วยงานหรือองค์กรไหนนะครับ ทีนี้ในส่วนของเราจะเพิ่มสไลด์ไปสไลด์อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูที่สไลด์ thumbnail นะครับ ก็คือกด เอฟ หก
แถบสถานะ status bar รวดแท็บ
Ribbon tab control expanded. Thumbnails.
ภาษาอังกฤษ
นะทีนี้ตรงสไลด์ thumbnail นะครับ แล้วเราดูนะครับว่าตรงสไลด์ thumbnail เนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้น
สไลด์หนึ่งวงเล็บเปิดการใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint ร่วมกับโปรแกรมอ่านจอภาพ เอ็น ด้าวงเล็บปิดหนึ่ง of หนึ่ง
ไหมครับมันก็จะอ่านชื่ออ่านชื่อ title นะฮะของสไลด์นั้น ตอนนี้มีอยู่สไลด์เดียว
สไลด์หนึ่งวงเล็บเปิดการใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint ร่วมกับโปรแกรมอ่านจอภาพ เอ็น ด้าวงเล็บปิด เพนหนึ่ง of หนึ่ง
นะก็คือตอนนี้มีสไลด์เดียวแล้วก็การแสดงผลตรงสไลด์ thumbnail เนี่ยมันจะเป็นภาพไอคอนเล็กๆแค่นั้นเองรูปเล็กๆนะแล้วก็จะมีชื่ออยู่ว่าชื่อนี้จะเป็นชื่อตาม title ของสไลด์นั้นนะอันนี้ title ของสไลด์เนี่ยเป็นการนำการใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint ร่วมกับโปรแกรมอ่านจอภาพ เอ็น วี ดี เอ นะผมกลับมาที่สไลด์วิวเหมือนเดิมนะฮะกด เอฟ หก
สไลด์หนึ่งวงเล็บเปิดการใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint ร่วมกับโปรแกรมอ่านจอภาพ เอ็น ด้าวงเล็บปิดสไลด์วิว
ครับอันนี้ก็เป็นส่วนเริ่มต้นนะที่เราจะได้เรียนรู้ Microsoft PowerPoint นะเบื้องต้นก่อน